สวัสดีค่ะ FC สวนมุมไม้บ้านนะคะก้อยบ้านยาการ์เด้นนะคะ ก็วันนี้ มาไลฟ์เฉพาะกิจเนาะน้องเจมส์ติดภารกิจ แต่ หน้าร้านวันเสาร์ ก็ยังไปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าฝนไม่ตกเนาะที่เซฟบัน ก็เบอร์โทรติดต่อแม่ค้า 0896731637 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้หรือจะติดต่อทางเพจบ้านยาการ์เด้นได้นะคะ พิมพ์บ้านยาการ์เด้นเป็นภาษาไทยเลยในเพจ Facebook นะคะ หรือจะติดตามทางช่อง TikTok ด้วยก็ได้นะคะ ก็วันนี้มีไม้หลายตัวเลย ก็เดี๋ยวพามาดูกันเนาะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง มากันที่ตัวแรกนะคะ ละงดฟูมินนะคะละงดใบกล้วยฟูมิน ไม้ฟอร์ม6ใบ น้องมีตำหนิบ้างนะคะ ใบล่างๆน้องเขาจะมีตำหนิ ไม้ฟอร์ม6ใบละงดฟูมิน ละงดใบกล้วยฟูมินนะคะที่ 1,600 บาทนะคะ ปกติแม่ค้าขายอยู่ที่ 1,800 นะคะ คลิปนี้เอาไปเลย 1,600 บาทนะคะ แล้วต่อมากันที่ ตัวนี้จะเป็นละงดใบกล้วยด่างมาเบิลนะคะ ไม้ฟอร์ม5ใบ ตัวนี้ปกติแม่ค้าขายอยู่ที่ 900 บาทนะคะ คลิปนี้เอาไปเลย 700 บาทค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ไทคอน ไทคอนไม้ฟอร์ม4ใบ1หลอดนะคะ ไทคอน150 บาทนะคะ ใบด่างแบบนี้เลยบางด่างกระจาย ด่างกระจายนะคะ นี่ใบใหม่ล่าสุด150แล้วก็ต่อมากันที่เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ กระถางละ80 บาท อันนี้ประกายดาวมีจำนวนนะคะ พี่ๆคนไหนใช้เยอะทักมาได้นะคะ อาจจะมีราคาส่งให้ แล้วก็ต่อมากันที่หมากผู้หมากเมีย ตัวนี้เป็นตัวช็อกโกแลตนะคะ กระถางเล็ก50 บาท กระถางใหญ่มีอยู่2กระถางนะคะ กระถางใหญ่กระถางละ100มี2กระถางนะคะ อันนี้กระถางที่1แล้วก็กระถางที่2 แล้วต่อมากันที่ เป็นอะไรนะ อะไรอะ โจปีไอ โจปีไอไม้ฟอร์ม6ใบ1หลอดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด่าง green on green นะคะ มันเห็นไหมคะ เขาจะด่างเป็น green on green นะคะ อันนี้มืดหน่อย น้องจะด่างติดด่างอยู่2ใบ ตัวนี้โจบีไอเขียวก็สวยนะคะ กระถางนี้ขอที่400บาทนะคะ กระถาง8นิ้วเนาะ หลอดใหม่มาแล้ว400บาทโจบีไอ แล้วต่อมากันที่งาช้าง งาช้าง ด่างนะคะ กระถางละ150บาท กระถางที่1 150บาท กระถางที่2ต้นนี้ด่างนะคะ แต่ด่างไม่สว่างเท่าต้นแรก ที่2 150ต่อมากันที่ มังกรด่างนะคะ มังกรด่าง ด่างทุกใบ ใบนี้ก็ด่าง อันนี้ใบล่าสุด น้องติดด่างนะคะ ติดด่างเต็มๆหน่อย แล้วก็หลอดใหม่มาแล้วขาวมาเลย อันนี้กระถางละ 1,200 บาทนะ เอ้ย 1,700 บาทนะคะ กระถางหน้า6นะคะ1,700 บาท ต่อมากันที่อีกหนึ่งกระถางนะคะ กระถางนี้เขาจะหลุดด่าง อันนี้คือใบแรกที่เขาด่าง อันนี้ใบที่2หลุดด่าง ใบที่3ไม่แน่ใจน้องกำลังจะกางนะคะ น่าจะหลุดตีไปเป็นหลุดละกัน กระถางนี้ขอที่550นะคะ อันนี้ลายก้านนะ550 บาท แล้วก็มากันที่ เสน่ห์จันดำ เสน่ห์จันดำ คลิปนี้เอาไปเลย600อ๋อไม่604คลิปที่แล้ว600เนาะ คลิปนี้เอาไปที่500 บาทนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะ หลอดใหม่มาแล้ว แล้วต่อมาที่เสน่ห์จันทร์พัดโบกนะคะ พัดโบกด่างเหลือง ไปที่450 บาทค่ะ แล้วต่อมากันที่ Pink Orange หรือ Orange Princess นะคะ ไม้ฟอร์ม3ใบรากเดินดีแล้วกัน1หลอดนะคะ สีส้มๆเลย กระถางนี้ขอที่ 1,000 บาทนะคะ Orange Princess กระถางนี้จะใหญ่กว่ารอบที่แล้วเนาะที่เอาขึ้นไลฟ์ขึ้นขายนะคะ กระถางนั้นไปแล้ว แล้วต่อมากันที่ Pink Princess Galaxy นะคะ กระถางนี้850 บาทค่ะ ไม้ฟอร์ม8ใบ1หลอดนะคะ กระถางหน้า6แล้วต่อมากันที่เสน่ห์ไม่ใช่เสน่ห์จันทร์เป็นกวักพระพรหมป่าด่างหินอ่อนนะคะ หรือด่างมาเบิลนะคะ กระถางนี้3ต้น3ต้น3ต้นเอาไปที่350 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้กวักพระพรหมอินโดนะคะ ตัวนี้ตัวอินโดกระถาง8นะคะ ไม้5ใบ อันนี้ก็เอาไปที่350เช่นกัน350 บาทนะคะ ต้นใหญ่แล้ว แล้วก็มาที่ ภูฉลุด่างเหลืองเนาะ นี้ไม้ต่อ2ยอด หรือมากกว่า2ยอด อันนี้ไป150 บาทนะคะ แล้วต่อมากันที่ กวัก ใบโพ ด่างขาวอัมโบนะคะ อันนี้ไม้2ต้น กระถางหน้า10ไม้2ต้นแต่ ยอด4ยอดนะคะ2ต้นกับ4ยอด อันนี้เอาไปที่1,200 บาทนะคะ 1,200 สามารถขอรูป เพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมา เป็นบุษราคัมฟูมินนะคะนี้กระถางใหญ่แล้วกระถางหน้า6นะคะเพิ่งเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เนาะเปลี่ยน up size กระถางให้ น้องต้นใหญ่แล้วกับ1หลอดกำลังจะกลางนะคะ กระถางนี้ขอที่ 2,000 บาทนะคะ เริ่มเข้าชมพูแล้ว 2,000 นะคะ แล้วต่อมากันที่อีกหนึ่งกระถางนะคะ กระถางนี้ขอที่ 1,800 นะคะ ถางนี้ 1,800 ไม้ทั้งหมด 8 ใบ 1,800 บาทนะคะ ต่อมาบุษราคัม เหลืองนะคะ ตัวนี้น้องหลุดด่างคลิปที่แล้วขายอยู่ที่900คลิปนี้เอาไปเลย600นะคะ แล้วต่อมากันที่ อีกหนึ่งต้น ด่างเหลือง ด่างเหลืองอันนี้มาได้จากกอง ที่แม่ค้าขาย50 บาทนะคะน้องมาด่างแล้วใบล่างๆเขาไม่ได้ด่างนะ อันเนี้ยรับประกันเลยมาจากชิ้นตาด่างทุกอันเลยที่แม่ค้าขายตัวเขียวเนาะ อันนี้ขอที่300 บาทนะคะ แล้วก็เหลืองอีกหนึ่งต้นต่อมา เป็นบุษราคัมฟูมินนะคะนี้กระถางใหญ่แล้วกระถางหน้า6แม่ค้าเพิ่งเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เนาะเปลี่ยน up size กระถางให้ น้องต้นใหญ่แล้วกับหนึ่งหลอดกำลังจะกลางนะคะ กระถางนี้ขอที่ 2,000 บาทนะคะ เริ่มเข้าชมพูแล้ว 2,000 นะคะ แล้วต่อมากันที่ อีกหนึ่งกระถางนะคะ กระถางนี้ขอที่ 1,800 นะคะ ถางนี้ 1,800 ไม้ทั้งหมด 8 ใบ 1,800 บาทนะคะ ต่อมาบุษราคัม เหลืองนะคะ ตัวนี้น้องหลุดด่างคลิปที่แล้วขายอยู่ที่900คลิปนี้เอาไปเลย600นะคะ แล้วต่อมากันที่ อีกหนึ่งต้น ด่างเหลือง ด่างเหลือง อันนี้มาได้จากกอง ที่แม่ค้าขาย50 บาทนะคะ น้องมาด่างแล้ว ใบล่างๆเขาไม่ได้ด่างนะ อันเนี้ยรับประกันเลยมาจากชิ้นตาด่างทุกอันเลยที่แม่ค้าขายตัวเขียวเนาะ อันนี้ขอที่300 บาทนะคะ แล้วก็อ๋อเหลืองอีกหนึ่งต้น เหลืองอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ขอที่ 1,200 บาท น้องด่าง ด่างหมดทุกใบนะคะ อันนี้จะด่างเหลืองเต็มใบสกิดเขียวมานิดนึง ใบเลี้ยงเขาก็ด่างนะคะ อันนี้ขอที่ 1,200 บาท แล้ววันนี้จะมีมิ้นด่างชมพูมาด้วย2กระถางเนาะ มิ้นด่างชมพู กระถางนี้เอาไปคุ้มๆเลย มีอีกหนึ่งหน่อนะคะ เอาไปเลี้ยง อันนี้แม่ค้ายังไม่ได้เปลี่ยนไซส์กระถางนะ อันนี้เอาไปที่ 1,600 บาท กระถางนี้นะคะ 1,600 มี2หน่อ เอาไปคุ้มๆเลย แล้วก็จะเหลืออีกหนึ่งกระถาง อีกหนึ่งกระถาง อันนี้เอาไป 1,600 บาทเหมือนกันนะคะ น้องด่าง อันนี้ด่างนะคะ ใบนี้ก็ด่าง แต่น้องมีอาการช้ำน้ำ นิดหน่อย จะด่างใบใหม่มาด่างสวยเลย 1,600 บาทนะคะ แล้วก็มาตัวสุดท้ายเนาะของวันนี้ เขาเรียกว่าอเวนตีไอด่างหลังม่วง ไม้ฟอร์มสองต้น อเวนตีไอ ฟอร์ม2ต้นกระถาง8หลังม่วง ไม่มืดแล้ว อันนี้ใบอ่อนเขา มาแล้ว ตัวนี้เป็นด่างขาวนะคะอเวนตีไอเอาไปแยกได้เลย หรือจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็ได้450 บาทนะคะอเวนตีไอด่าง 50ก็วันนี้ น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะก็ยังไงก็ติดตามช่องสวนมุมไม้บ้าน แล้วก็เพจทางช่องบ้านยาการ์เด้นด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ไม่แน่ใจต้นคลิปแม่ค้าแจ้งค่าส่งหรือยัง ค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นที่100บวก20นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามทางช่องด้วย ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ช่วยสนับสนุน และก็เป็นกำลังใจให้แม่ค้าหาไม้ใหม่ๆมาให้พี่ๆได้เล่นกันเนาะได้เอฟกัน ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ